ครับมาดูกันฮะ แฮนด์แดก V1 ครับแต่ตอนเนี้ย ใส่ แฮนด์ยกทรงกลางแล้วครับเพราะว่าแฮนด์แดก V1 หักไปละ หักเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ที่ผมทำตัวนี้มาครับ crash bar ตัวนี้ กันล้มกันกระแทก ครับ เมื่อเกิดการกระแทกตอนนั้นนะครับมันพับขึ้นไป เพราะว่ายังไม่มีจุด ที่ลังที่แข็งแรงพอครับมันพับขึ้นไปโป๊ะ แล้วก็เหล็ก มาโดนชุดสีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันพับขึ้นไป แต่ดีนะครับที่มีถ้าไม่มีไปหมดเลยครับตรงนี้ ก็ได้ลองนะถือว่า ไม่อยากจะลองนะครับแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่มีไปหมดนะครับชุดสี นะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็คือวันนี้จะมาอัปเดต อะไรแต่งเนาะ มีอยู่2ชิ้นแล้วกันนะครับ2ชิ้นครับมาดูเลยฮะ อันนี้ก่อนดีกว่า อกไก่ นะครับอกไก่ สั่ง Lazada มาครับ300กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ370หรือ80บาทในรวมส่งนะครับ มาทำขายึด งานก็ไม่ค่อยเก็บนะครับเป็นเหล็กรู ทำขาเองครับ ยังไม่ได้เก็บก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยฮะไม่มีเวลา นี่ครับเป็นลักษณะนี้ เป็นพลาสติกนะครับชิ้นงานเป็นพลาสติก ก็ดูสวย แล้วก็ เข้ากับตัวรถได้ดีเหมือนกัน เนี่ย ปึ๊บ ครับ นะฮะ อกไก่ โอเคมาดูเกียร์ยงกันครับ เกียร์ยงอะไรที่ใส่มานะครับ ฮานา เกียร์ยง โนวาแดด125นะครับ ก็ อันดับแรกนะครับผมได้ทำการนะครับ ทำชิ้นนี้ขึ้นมา เบส หรือแป้นรับขา ทำมาใหม่เลยครับ ถอดสเตย์พักเท้าเดิมออกแล้วก็เอาเนี้ย ยึด หูร้อยสเตย์เลย นะครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับเดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวถ่ายดูเดี๋ยวมา ดูฝั่งนี้กันก่อน นะครับ ทำขึ้นมาเองแล้วก็นี่ครับเกียร์โยงของแดด สังเกตได้ว่าเกียร์โยงของแดดเนี่ย ขาบน กับขาล่างมันค่อนข้างชิดกัน โดยส่วนตัวผมชอบตรงนี้ครับมันชิดกัน แล้วก็ไปจับวางตำแหน่งของเบส ได้ไม่กว้างไม่ได้ใช้พื้นที่ของเบสเยอะมาก มันชิดกันก็เลยจับลงได้ นะครับเจาะรู กะระยะวัด เจาะรูเอานะครับ นะครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับ ถ้าเป็นของเกียร์โยงแดดอีก หน้าตาหนึ่งนะ ตัวรับปั๊มทุ้งมันจะนอนๆอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอุปสรรคกับใส่ปั๊มกระทุ้งนี่ไหมแต่ว่าไอ้ตัวนี้ มันจะตั้งหน่อย พอตั้งหน่อยปุ๊บลง แล้วก็บิดสายนี้นิดเดียวแล้วก็ลงได้ ส่วนตัวนี้ก็ ประดิษฐ์เอาฮะเอาน็อตตัวยาวๆร้อยบูทนิดหน่อยแล้วก็ใส่เข้ากับ ตัวยูเดิมนะครับ เกียร์โยงชุดนี้นะครับซ้ายขวาผมซื้อมา360 บาทรวมส่งนะครับของ Lazada นะพักเท้าหลังไม่เน้นนะครับเพราะว่าผมเล่นลักษณะ การซ้อมมากกว่า ยังไงก็นั่งคนเดียวฮะดูเบาะนะเบาะก็ ตีโหนกมาขนาดนี้ นะครับ นั่งคนเดียวครับใช้คนเดียว ไม่ซีเรียสเรื่องคนซ้อนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ เนี่ยประดิษฐ์ จับจุดโยง จับกับแกนเบรกนะครับ ลากน็อตยึดสปริงเดิม เข้าหลังขาเห็นป่ะไม่รู้นะ แล้วก็ ประดิษฐ์เอา ครับ เห็นไม่เห็นไม่เห็นนะครับลองทำกันดูฮะ ผมก็ไม่ เท่าไหร่ จะมีทำที่เกาะสปริง ไม่เห็นนะทำที่เกาะสปริงยึดนู่นนี่นั่นนะครับประดิษฐ์ ทำให้มันลงตัวครับมากที่สุด ที่ยังไม่ได้ยึดก็คือสวิตช์ stop เบรกนะครับไม่ได้ยึด ไม่ได้ทำ นะครับก็เลยปล่อยเนี่ย ปล่อยมัดไว้ cable tie มัดไว้ เอามาดูฝั่งนู้นครับฝั่ง ซ้าย อันนี้ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายคันเกียร์ นะครับ มือลิง แล้วก็บาทนะครับรวมส่ง ตัวนี้คือผมวัดกะเอาเลย ที่ผมทำผมไม่ได้ถอดลองในรถนะครับ วัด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 แล้วกะพอดีโชคดีฮะ มันก็เข้าได้โป๊ะเป๊ะ นี่ฮะสายมั่วฮะมั่วอย่างนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าโชคดี ระดับก็ น่าจะนั่งอยู่บนสวิงอาร์มเนี่ยในขอบใช่ไหม พักเท้าก็จะนั่งอยู่พอดี ครับ แข็งแรงครับแข็งแรง แข็งแรงเงี้ย <laughs> นะ นี่ ไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าพักเท้าตัวนี้มันยื่นไปข้างหลังได้อีกแล้วก็มี นะครับ มีลูกเบี้ยว ตาเหลือกเนี่ย มันปรับเกลียวได้ให้ยาวขึ้นได้อีก นะครับทั้งหัวและท้าย น่าจะได้อีกสักประมาณ ข้างละครึ่งนิ้ว นะครับข้างละครึ่งนิ้วก็อีกหนึ่งนิ้วก็ถือว่ายาวอยู่นะ ถ้าสมมติว่าตัวนี้มันถอยหลังไปเยอะนะครับ ขาถอยหลังไปเยอะ ได้ลงตัวครับลงตัว จับกับ มือลิง ก็โอเคครับ มาทีเด็ด แป้งนี่ฮะอะไรเนี่ยอะไร นะครับ เกียร์โยงที่ซื้อขายกันมีอย่างนี้ฮะ ไม่มีครับ นี่ไม่มีครับซื้อแยกมาเนี่ย แล้วมาติดครับเนี่ย พับเหมือนเกียร์โยงเดิมเลยเห็นปะ เหมือนพวกเกียร์โยง NSR MSX ที่มันพับหลบตอนล้มเนี่ยลองมาติดดูว่า คู่ละ240 บาทรวมส่ง หาอยู่ตั้งนานนะ เป็นไงฮะ นี่ฮะไฮไลท์เราฮะ เบ็ดเสร็จเกียร์โยงชุดนี้นะครับ ผมประดิษฐ์ประดอยสั่งมาทำนู่นนี่นั่นเติมแต่ง เดี๋ยวนะผมนับก่อน360น่าจะตกอยู่ประมาณ800กว่าบาทรวมเบสด้วยนะครับ800กว่าบาทจบเลยเซตนี้นะครับ ส่วนบูทรองเบสเนี่ย เอาเหล็กท่อตัด กะระยะความห่าง แล้วเหล็กท่อตัดยังไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวจะ modify ใหม่ ครับเดี๋ยวจะ modify ใหม่ ได้มีสปริงรั้ง นะครับใส่สปริงเดิม พอเกิดอุบัติเหตุก็ เปาะ เปาะหลบนะฮะ จะได้กลับบ้านได้ครับ จะได้เสียหายน้อยๆนะครับเวลาอุบัติเหตุนะครับ อย่างเงี้ยติดไว้มีประโยชน์ ถ้ามันพับหรือมันยังค้างแต่มันก็ดันเข้าไปแค่ชุดสี จุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้ ไม่งั้นหมดเลยทั้งแถบหมดแน่นอนนะไม่เหลือ save ได้แต่ก็เสียแฮนด์แดก V1 ไป500มันจะขาด พอมันตัวนี้พับ นะครับพับเข้ามากระแทกที่ปลายแฮนด์เลยหัก คอแฮนด์แดก V1 ตัวนี้หักนะครับช่วงที่สล็อตปรับระดับเลยนะมันจะไม่แข็งแรงตรงนั้นนะหักตรงนั้นเลย กลับบ้านไม่ได้เลยต้องเอาแฮนด์ตัวนี้มาเปลี่ยน ที่ซ้อมครับเปลี่ยนแล้วก็กลับบ้าน ครับเกียร์โยงเนี่ย ที่ซื้อมาใส่อย่างนี้ก็ กลัว อุบัติเหตุ ถ้าตอนนั้นพับอีก ของเดิมนะฮะที่มันพับไม่ได้เนี่ย พักเท้าเนี่ยกระแทก เพราะว่าเสียหายแน่นอนครับชุดนี้ ก็เลยค้นหาโน่นนี่นั่นมาใส่ นะครับ งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไร จับใส่นู่นนี่นั่นผมมันจะมารีวิวให้ดูนะ ฮะโดยรวม ก็กะว่าจะซ้อมเกียร์โยงเนี่ยน่าจะ วันนี้มันน่าจะซ้อมไม่ได้นะพื้นไม่สะอาดเหมือนเดิมฮะ พื้นไม่สะอาดอันตรายครับ กลัวครับกลัวละกลัวละ <laughs> ขี้ขาดไปแล้ว แต่ถ้าพื้นสะอาดนี่สู้ตายเลยฮะ ยิ่งใส่เกียร์โยงมาใหม่ด้วยเนี่ยเข่าเราจะสูง ถ้าเข่าเราจะสูงปุ๊บ รถต้องแบนมากขึ้นแล้วครับ แต่แบนมากขึ้นตอนนี้เราอยู่ที่ยางแล้วก็พื้นแล้วครับสำคัญมาก แต่เข่านี่เช็ดได้แน่นอนครับเพราะว่าเช็ดเป็นแล้วครับ ยาง แล้วก็พื้นเนี่ยนะครับ เพราะถ้าพื้นไม่สะอาดวันนี้ก็ bye bye กลับบ้านก่อนครับ ลืมเอาไม้กวาดมาครับเรื่องของเรื่อง นะรูปทรงประมาณนี้ นะประมาณนี้ ครับ MSX ตัวแรก ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง เกียร์โยงนะครับ ทำเบสขึ้นมาใหม่แล้วก็ จะใส่ของอะไรก็ได้ครับของ LS Sonic นะได้หมดนะเจาะลงไปในขายึดลงไปในเบสมันนะ โดยในฐานใหม่ฮะ แล้วก็วางตำแหน่งเอานะครับตามใจชอบของท่านเลย ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปได้เพิ่มเติมมารีวิวใหม่เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ